ทุกคนครับ วันนี้เรามีข่าว SmartPhone อัปเดตกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นภาพหลุดดีไซน์ของ Galaxy S ยี่สิบห้า ตัวใหม่ ไปจนถึงค่าซ่อมหน้าจอพับได้ราคาแพงหูฉี่ของ Huawei ที่ต้องบอกเลยว่าเยอะจนต้องร้องอู้หู แถมเรายังจะมาคุยถึงปัญหาระบายความร้อนของ SmartPhone ขนาดเล็กอีกต่างหาก รวมถึงที่ Apple กำลังทำให้การเปลี่ยนแบตใน iPhone สิบหก ง่ายขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบใหม่ของ อี ยู ด้วย งั้นอย่ารอช้า ไปติดตามชมกันเลยครับ แล้วอย่าลืมเม้นเอาไว้ด้วยนะว่าคุณตื่นเต้นกับ SmartPhone รุ่นใหม่พวกนี้หรือเปล่า หรือเป็นกังวลเกี่ยวกับปัญหาที่พูดถึงกันอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เช่นเคยครับเพื่อนๆผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์แล้วเรามาดูกันต่อครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพหลุด Galaxy S ยี่สิบห้า ที่ฮือฮากันก่อนเลย ทาง Android Headline นั้นได้จับมือกับ OnLeak ผู้เชี่ยวชาญด้านการปล่อยภาพหลุดตัวท็อป มาเผยของ S ยี่สิบห้า รุ่นพื้นฐานที่หลุดออกมา แล้วเอาตรงๆหน้าก็ดูคล้ายๆ S ยี่สิบสาม เลยแหละ ไม่ว่าจะกล้องหลังเรียงตั้งแนวตรง หรือกล้องเซลฟี่ที่อยู่ตรงกลางด้านบน ต่างกันแค่ขอบจอที่ดูบางลงหน่อยๆ คุณว่า Samsung play safe ไปหน่อยปะกับดีไซน์นี้ หรือว่าเข้าทาง ถ้ามันไม่พังก็อย่าไปแก้มันกันแน่ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันหน่อย ทีนี้ก็มาดูสเปคที่หลุดมาของ Galaxy S ยี่สิบห้า กันบ้าง โดยว่ากันว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมหน้าจอ หกจุดหนึ่งเจ็ด นิ้ว ซึ่งเล็กกว่า S ยี่สิบสาม นิดหน่อย แต่ข้างในนี้สิคาดกันว่าจะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าจะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีข่าวอีกว่า Samsung เตรียมเพิ่มแรมเป็น สิบสอง กิกะไบต์เลยด้วย แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องความจุแบตที่ลือกันว่าจะยังคงเดิมที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งอาจทำให้สาวกตัวจริงที่ใช้งานหนักต้องผิดหวังหน่อยคุณว่า Samsung ควรจะใส่แบตที่ใหญ่กว่านี้ไหม หรือจะโฟกัสที่เรื่องประสิทธิภาพอย่างเดียวดีแล้ว ขอฟังความเห็นคุณหน่อยครับ เอาล่ะ ตรงนี้แหละที่เริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว เพราะมีข่าวลือว่า Galaxy S ยี่สิบห้า จะมีดีไซน์ที่กระทัดรัดกว่าเดิม ซึ่งก็ทำให้หลายคนเริ่มกังวลว่ามันจะจัดการความร้อนได้ดีขนาดไหน โดยเฉพาะเมื่อใส่ชิปตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Gen สี่ เข้าไป เพราะเอาเข้าจริง SmartPhone ขนาดเล็กมักพบปัญหาเรื่องการจัดการความร้อนอยู่แล้ว แล้วนี่ยิ่ง S ยี่สิบห้า ที่ว่ากันว่าจะมีพื้นที่ภายในแคบลง ก็อาจยิ่งทำให้เรื่องนี้ท้าทายขึ้นไปอีก จริงอยู่ที่ Samsung พัฒนาเรื่องการระบายความร้อนดีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงหลังแต่ส่วนมากก็มักจะเน้นไปที่รุ่นท็อปอย่าง Ultra ซะเป็นส่วนใหญ่ คุณคิดว่า S ยี่สิบห้า รุ่นธรรมดานี่จะเอาอยู่ไหมกับความร้อนที่จะตามมา แชร์ความเห็นของคุณกันหน่อยครับ พอพูดถึงเรื่องความร้อนเข้าไป มันก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยอยู่เหมือนกันนะกับ Galaxy S รุ่นเล็กๆ ในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้ว่า Samsung จะพัฒนาและอัปเกรดระบบการจัดการความร้อนมาในทุกรุ่นก็ตาม แต่สุดท้ายเทคโนโลยีชิ้นเด็ดพวกนี้ก็มักจะถูกเก็บไว้ให้กับรุ่นพรีเมียมอย่าง Ultra ซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็น่าเสียดายไม่น้อยเลยสำหรับเหล่าสาวกที่ชอบ SmartPhone ขนาดกระทัดรัด แต่ก็ยังอยากได้ประสิทธิภาพระดับท็อป โดยไม่ต้องร้อนจนลวก แล้วคุณเคยเจอปัญหาความร้อนสูงกับ Galaxy S รุ่นธรรมดาที่ผ่านๆมาไหมครับถ้าเคย มันส่งผลกระทบกับการใช้งานของคุณ หรือทำให้คุณเกิดความกังวลกับการเลือกรุ่นเล็กหรือเปล่า มาแชร์ประสบการณ์ที่เจอมากันหน่อยสิครับ ยังไม่จบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มาร่วมสนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ สเฟอร์ ดอท มี ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ชมกันต่อเลยครับ โอเค มาคุยกันต่อเกี่ยวกับสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดเวลาใช้ SmartPhone Galaxy S รุ่นเล็กๆ นั่นก็คือ pop-up เตือนอุปกรณ์ร้อนเกินไป คุณลองคิดดูสิ ตอนที่คุณกำลังอัดวิดีโอความละเอียดสูงกลางแดดเปรี้ยง หรือใช้งานหนักหน่อย แล้วดันมี pop-up นี่โผล่ขึ้นมา หน้าจอก็หรี่ลงทันทีและประสบการณ์ใช้งานคุณก็ดิ่งเหวลงไปเลย มันไม่ได้แค่ทำให้อึดอัดใจกับความร้อนที่สัมผัสได้จากเครื่องเท่านั้นนะ แต่ประสิทธิภาพที่ลดลงเพราะความร้อนนี่สิที่มันแย่แบบสุดๆ สำหรับไอเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณบน Galaxy S รุ่นธรรมดาไหมครับ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกยังไงกับเครื่องของคุณบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์หน่อย ไม่ใช่แค่ SmartPhone รุ่นเล็กๆของ samsung ที่มีปัญหาการจัดการความร้อน แม้แต่ Google Pixel ที่ผมชื่นชอบในเรื่องขนาดกระทัดรัดนั้น ก็ยังเคยเจอประเด็นแบบเดียวกัน มันเหมือนจะเป็นเรื่องยากเลยนะ ที่จะยัดฮาร์ดแวร์ประสิทธิภาพสูงลงไปใน body ขนาดจิ๋วโดยคงความเย็นไว้ให้ได้ เท่าที่ผมรักความกระทัดรัด และใช้งานง่ายด้วยมือเดียวของมือถือขนาดเล็ก แต่ก็อดรู้สึกผิดหวังไม่ได้เลย เวลาที่มันเริ่มร้อนจนทำงานได้ไม่เต็มที่ เหมือนกับที่คุณก็คงเคยลังเลใจระหว่างความชอบในดีไซน์เล็กกระทัดรัดกับความอยากได้ประสิทธิภาพที่ไม่ต้องลดทอนลงไง มันเป็นเรื่องที่ทำให้สมดุลได้ยากจริงๆเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนมาคุยถึงข่าวเรื่องมือถือพับได้ที่น่าตื่นเต้นกันบ้าง Huawei กำลังปล่อยตัวอย่างการเปิดตัว Mate เอ็กซ์ ที มือถือพับได้ สาม ทบสุดอลังการในโซเชียลมีเดียให้หายคิดถึง ตัวนี้ดูเป็นเครื่องประเภทสัตว์ประหลาดชัดๆ ไม่ใช่แค่พับได้แบบ สอง ทบธรรมดา แต่ขอพับให้ครบ สาม ทบไปเลย Huawei ได้โชว์ดีไซน์ของ Mate เอ็กซ์ ที ทั้งบน YouTube และแพลตฟอร์มระดับโลกอื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้หลายคนเริ่มสงสัยกันแล้วล่ะ ว่าเราอาจจะได้เห็น Huawei ส่ง SmartPhone พับได้ออกนอกประเทศจีน เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ เพราะปกติแล้วเจ้าพวกมือถือสเปคเทพๆพวกนี้ก็มักจะวางขายอยู่แค่ในตลาดจีนเท่านั้น แต่ที่มาปล่อยคลิปตัวอย่างผ่านโซเชียลมีเดียทั่วโลกแบบนี้มันก็ทำให้พวกเราเริ่มมีความหวังกันขึ้นมาหน่อยๆแล้ว คุณคิดยังไงกันบ้างครับ ถ้า Huawei ไม่ได้วางขาย Mate เอ็กซ์ ที ในประเทศของคุณ คุณจะสนใจสั่งมันมาไว้ในครอบครองหรือเปล่า เอาละครับ เตรียมตัวให้ดี เพราะเรื่องต่อไปที่จะเล่านี้อาจทำให้คุณถึงกับช็อก หลายคนคงคิดว่าค่าซ่อมหน้าจอมือถือพับได้นี่แพงอยู่แล้ว แต่สำหรับ Huawei Mate เอ็กซ์ ที Ultimate นี่ต้องบอกว่าขยับขึ้นไปอีกระดับเลยทีเดียว ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณดันไปทำหน้าจอพับได้ทั้ง สาม จอของมันพังยับเยิน จนต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ค่าซ่อมที่คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายนั้นอาจพุ่งไปถึงราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์เลยนะเนี่ย แล้วนั่นก็เป็นราคาที่ให้ Huawei รีไซเคิลหน้าจอเก่าของคุณไปฟรีๆแล้วด้วยนะ เพราะถ้าคุณอยากเก็บเศษซากหน้าจอเอาไว้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ราคาเปลี่ยนหน้าจอใหม่ของ Mate เอ็กซ์ ที จะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์เลยทีเดียว นั่นมันราคาที่สูงกว่ามือถือรุ่นท็อปหลายๆรุ่นอีกนะเนี่ย คุณคิดว่าความเท่และความล้ำของมือถือพับได้สามทบนี้ มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงของการซ่อมที่ราคาแพงขนาดนี้หรือเปล่า ช่วยแชร์ความเห็นของคุณหน่อยสิครับ ถ้าราคาค่าซ่อมหน้าจอของ Mate XT ที่เพิ่งเล่าไปทำให้กระเป๋าตังค์คุณร้องไห้ไปตามๆกัน Huawei ก็มีทางเลือกอื่นมาช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนี้ได้บ้างนะครับ โดยคุณสามารถซื้อประกันจอเปลี่ยนใหม่ได้ในราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งรวมการเปลี่ยนจอได้หนึ่งครั้ง ภายในปีแรกที่ซื้อเครื่อง มันก็ถือว่าถูกกว่าการจ่ายเต็มราคาค่าเปลี่ยนจออยู่เยอะเลยนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่อยู่ดีสำหรับการคุ้มครองแค่ปีเดียว แล้วลองคิดดูสำหรับอุปกรณ์ที่ล้ำและซับซ้อนขนาดนี้ บางทีอาจไม่ใช่แค่เรื่องจอพังครั้งเดียวก็ได้นะ ตลอดอายุการใช้งาน แผนประกันพวกนี้มันทำให้ Mate XT น่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าคุณยังมองว่ามันเป็นความเสี่ยงทางการเงินที่สูงเกินไป ลองช่วยแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ เทียบกันแล้ว samsung ก็ดูจะใจดีกว่าเวลาพูดถึงเรื่องค่าซ่อมจอมือถือพับได้อยู่หน่อยนะครับ ถ้าคุณต้องเปลี่ยนหน้าจอด้านในของ Galaxy Z Fold หก ซึ่งต้องรวมไปถึงขอบโลหะและแบตเตอรี่ด้วย samsung จะลดราคาให้เหลือเพียง สองร้อย ดอลลาร์เท่านั้นสำหรับการซ่อมครั้งแรก นั้นมันถูกกว่าราคาค่าซ่อมจอ Huawei เยอะเลยนะเนี่ย แต่ถ้าดันซวยไปทำจอ Z Fold หก แต่ครั้งที่สองแล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์แทน แต่อย่างน้อยก็ถือว่า samsung พยายามเข้าใจ และให้ส่วนลดสำหรับเหตุพลาดพลั้งครั้งแรกของการใช้มือถือพับได้อยู่นะ คุณว่าแบรนด์อื่นๆ เขาควรจะมีแผนลดราคาซ่อมแบบนี้บ้างไหมครับ มาบอกความเห็นกัน ในข่าวเกี่ยวกับการซ่อมแซมอีกเรื่องหนึ่ง Apple ก็กำลังปรับเปลี่ยนดีไซน์ iPhone สิบหก ให้เปลี่ยนแบบได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันครับ โดยคาดว่าทั้ง iPhone สิบหก รุ่นมาตรฐาน และ iPhone สิบหก Plus จะมีการออกแบบภายในใหม่ เพื่อให้จัดการความร้อนได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือทำให้การเปลี่ยนแบบทำได้ง่ายกว่าเก่า ที่ว่ากันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้น่าจะมาจากกฎระเบียบใหม่ของ อี ยู ที่จะบังคับให้ผู้ผลิต SmartPhone ทุกรายต้องออกแบบให้แบตเตอรี่เปลี่ยนได้ง่าย โดยผู้ใช้เอง แม้ว่า Apple จะยังไม่ได้บอกรายละเอียดชัดเจนว่าจะปรับเปลี่ยนยังไง แต่นี่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนที่อยากใช้ iPhone ไปนานๆอยู่แล้ว คุณคิดว่าเรื่องนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งาน iPhone ได้นานขึ้นไหม หรือคนส่วนใหญ่จะยังอัปเกรดเครื่องก่อนที่แบตจะเริ่มเสื่อมอยู่ดี ในขณะที่ iPhone สิบหก รุ่นมาตรฐานกำลังได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ซ่อมได้ง่ายขึ้น แต่เรายังไม่แน่ใจเลยว่ารุ่น Pro และ Pro Max จะได้รับการปรับโครงสร้างภายในแบบเดียวกันด้วยหรือเปล่า เพราะ Apple นั้นเคยแยกความแตกต่างในดีไซน์ระหว่างรุ่นมาแล้ว เหมือนอย่างเคสด้านหลังแบบถอดได้ใน iPhone สิบสี่ ที่ไม่ได้นำมาใช้กับรุ่น iPhone สิบสี่ Pro มันเลยเป็นไปได้ว่า Apple อาจจะเริ่มต้นการปรับปรุงให้ซ่อมแซมได้ง่ายนี้กับรุ่นราคาย่อมเยาก่อนแล้วค่อยนำมาใช้กับรุ่น Pro ในอนาคตทีหลัง หรืออีกทางหนึ่งคือ พวกเขาอาจจะยังคงใช้ดีไซน์ที่ซับซ้อนกว่าสำหรับรุ่น Pro เพื่อรักษาภาพลักษณ์ความพรีเมียมเอาไว้ คุณว่า Apple ควรทำยังไงดี ระหว่างปรับให้ iPhone สิบหก ทุกรุ่นซ่อมง่ายเท่ากันหมดกับเก็บรุ่น Pro ให้แตกต่างไว้แบบนี้มาแชร์ความเห็นกันหน่อยครับ และแบบนี้แหละครับที่เราพาทัวร์วนไปเยือนข่าว SmartPhone เด็ดๆกัน จากที่เห็นกันมานี่ในการไล่ล่าหา SmartPhone ที่ดูเท่ มีประสิทธิภาพล้ำๆกว่าเดิม ก็ใช่ว่าจะราบรื่นไปซะทีเดียว ตั้งแต่ปัญหาความร้อนที่อาจเจอกับ Galaxy S ยี่สิบห้า ยันค่าซ่อมที่แพงเวอร์ของ Huawei Mate เอ็กซ์ สี่ Ultimate งานนี้เรียกได้ว่ามีอุปสรรคให้ต้องก้าวข้ามไม่น้อยเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายซะทีเดียวนะครับ เพราะเราก็เห็น samsung ลดราคาซ่อมมือถือพับได้ลงมาบ้าง หรือแม้แต่ Apple ที่หันมาให้ความสำคัญกับการออกแบบ iPhone ให้เปลี่ยนแบบได้ง่ายขึ้นด้วย มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ผลิตเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องการซ่อมแซม และอายุการใช้งานมากขึ้น ในฐานะผู้บริโภค เราก็ต้องคอยเป็นเสียงสะท้อนและส่งสัญญาณไปให้ผู้ผลิตรู้ด้วยว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ระหว่างประสิทธิภาพ ดีไซน์ หรือความสะดวกในการซ่อม คุณให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดตอนเลือกซื้อ SmartPhone ใหม่ มาคุยกันต่อในคอมเมนต์เยอะๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ